เจเจเอบิเกลแปลงร่างเป็นแม่เสือสาวนัยตาสวย ล่าสุด คุณแม่ซุปตาอย่างชมพู่อารยา ได้โพสต์ภาพลูกสาวตัวน้อยอย่างน้องเอบิเกลรังสีสิงห์พิพัฒน์ซึ่งต้องบอกเลยว่าพัฒนาการความน่ารักของน้องเอบิเกลมากขึ้นจริงๆ อย่างล่าสุดคุณแม่ชมพู่ได้โพสต์เซตภาพที่ต้องบอกเลยว่ามีแต่ความน่ารักเต็มไปหมด ซึ่งวันนี้น้องเอบิเกลได้เลือกใส่ชุดแม่เสือสาวสุดน่ารัก พร้อมกับใส่รองเท้าอาดิดาสสีขาวน้ำเงิน และใส่หมวกสีแดงลายจุด โดยมีคิตตี้สุดน่ารัก เรียกได้เลยว่ามีแต่คำว่าน่ารักเต็มไปหมด กับท่าทางโพสต์ ซึ่งน้องเอบิเกลเป็นคนเลือกท่าเอง พร้อมกับชี้ให้แม่ๆถ่ายให้หน่อยนั่นเองค่ะ โดยเป็นการถ่าย location ที่บ้านอีกด้วย ซึ่งคุณแม่ชมพู่ก็ระบุแคปชั่นให้กับเซตภาพนี้ว่า แต่งตัวจัดไปวันๆแม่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 ชมพู่ขาแต่งตัวจัดจริงๆค่ะน่ารักมากๆเลย มั่นใจค่ะว่าใครได้เห็นเซตภาพนี้เป็นต้องหลงทุกราย ก็แม่เสือสาวของเรานัยตาสวยแบบสุดๆจริงๆ แบบนี้มั่นใจค่ะว่าอนาคตยังไงก็ต้องเป็นซุปตาตามรอยคุณแม่ชมพู่อย่างแน่นอนค่ะ เพราะตอนนี้ทุกๆวันน้องเอบิเกลเขาแต่งตัวจัดเต็มมากๆ เป็น fashionista ตัวน้อยแบบสุดๆ มาทวงบัลลังก์คายตะขาบได้เลยค่ะคุณแม่ชมพู่ น้องเอบิเกลเตรียมรอรับอย่างแน่นอน เป็นกำลังใจให้กับความน่ารักของน้องเอบิเกลเสมอนะคะ ซึ่งแน่นอนใครเห็นเซตภาพนี้เป็นต้องกดไลค์เรียกได้ว่าได้ไลค์รัวๆไปเลยล่ะค่ะทุกคนค่ะ มาชมความน่ารักของน้องเอบิเกลบ่อยๆนะคะ ขอขอบคุณ คุณแม่ชมพู่อารยาและน้องเอบิเกล สำหรับใครที่ชื่นชอบข่าวบันเทิงซุบซิบดาราแบบนี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจ ให้น้องลัดดอบนิวด้วยนะ พร้อมจะเสิร์ฟข่าวมาอัปเดตเรื่อยๆ ให้ไม่ตกข่าวทุกเทรนด์เลยจ้า